เอาเข้าใจอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะใช้ดินเบานะครับ ปั้นหนอน นะครับ ซึ่งตรงนี้อันนี้คือผมที่ปั้นแล้วนะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับขึ้นหนอน แล้วก็วันนี้เราก็จะมา สร้างหนอน ให้ถึงครับคือเลขที่มีสองอัน ซึ่งผมจะทำประมาณ สิบสองตัวกันนะครับ อีกมันก็จะไม่ค่อยนานมากนะครับ อีกเจ็ดตัวก็จะครบสิบสองตัวแล้วนะครับ นี่ครับสี จากการเรียนพิเศษนะครับ วิธีปั้นหนอนไม่ได้ยาก มันจะยากตรงใบไม้ อย่างแรกให้คุณสร้างหนอนแบบขนาดไหนก็ได้ เหมือนแบบนี้ครับ
แบบนี้ก็หยิบให้ดูตัวอย่าง
นี่คือตัวอย่างเรื่องของเรื่องแบบนี้ครับ
เข้ากล้องนี้อย่างนี้
ใบ ใบไม้อาจจะไม่ค่อยได้หน่อยนะครับ เพราะผมก็เอาตามที่ผมพอจำได้นะครับ ต่อไปเราก็จะสร้างวงกลมหลายๆอันจนดินน้ำมันหมด จะสร้างกี่อันก็ได้นะครับอยู่ที่จำนวนที่เราต้องการ อันใหญ่สุดหรือว่าคุณจะใช้เล็กสุดเป็นหัวก็ได้นะครับอยู่ตามใจคุณ
ทำสูงๆหน่อย
นะครับ
ทำมาโชว์ที่กล้อง
แบบนี้นะครับ เราก็จะเอาแบบไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่ตามจินตนาการของเรานะครับ ว่าความคิดของเรานั่นเองนะครับ ว่าจะทำแบบไหนนะครับ ใส่ลายหรือไม่ใส่ลายเหมือนเหมือนตัวนี้นะครับที่ผมทำมา นะครับตาสีไหนก็ได้นะครับ ต่อไปก็จะทำไอ้แง่งๆตัวนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้มันคืออะไร ดึงออกมาสองอัน เอาสีเล็กๆหน่อย ส่วนตาก็เลือกสีไหนก็ได้ เจ้าสีขาวสีอะไรก็ได้ตามใจตัวเอง ว่าตามจินหรือว่าตามใจหรือว่าตามความคิดนะครับ ทุกคนที่น่าจะเคยเห็นนอนแล้วมันจะมีอันนี้ผมจะทำเป็นรูปหัวหมาหูหมา จากนั้นเราควรรอให้แห้ง ถัดไปเราก็จะมาสร้างใบไม้ ก่อนนะครับ เราควรดัดอันนี้ไว้ให้เสร็จก่อนนะครับ จะทำใบไม้ใหญ่ๆก็ได้ได้ใส่ต้นไม้ หรือว่าจะใส่อะไรก็ได้ตามใจตัวเองนะครับ ผมก็จะสร้างเกาะใบไม้อันอันใหญ่ๆนะครับ มันก็เคยจะสร้างแล้วนะ แต่มันยากไปหน่อย มันยากตรงที่เราจะเอาออกนะครับ น้องขอวางตรงนี้นะครับมันวางง่าย คุณจะเลือกตาสีอะไรก็ได้แต่ในตาได้อีกจุดหนึ่ง ตรงนี้มันไม่ค่อยเหมือนนะครับมันไม่ค่อยเหมือนมันมีแบบนี้ผมไม่ชอบ
ไหนมาดูตาหน่อยสิหันหน้ามาใกล้ๆหันหน้ามาเดี๋ยวป๊าป๊าดูซูมเข้าไปให้
แบบนี้ครับ
อ่า
เราก็จะใส่อีกสีหนึ่งก็ได้ เราจะใส่สองสีในตาเพราะอันแรกเป็นเปลือกตา เหมือนตาสีขาวอ่ะอีกในตาก็จะมีสีดำมนุษย์นะครับแต่ของหนอนสามารถผมจะเอาสีไหนก็ได้ แต่จะไม่มีรูด้านในนะครับ เพราะหนอนทุกคนก็น่าจะเคยเห็นหนอนว่ามันไม่มีรูด้านใน ก็จะเอาสีเดียวกับหนอนก็ได้นะครับ
ไหนเอามาโชว์หน่อยดิตาเป็นยังไง
นี่ฮะ
ไหนมองไม่เห็นมองไม่เห็น อือฮึโอเค
แต่ผม แต่ผมจะผมจะไม่เอาสิบสองแล้วมันจะนานไปหน่อย
ไอ้นี่คืออะไร
ใบไม้ครับผมก็ไม่รู้ทำใบไม้ยังไง แต่ผมก็จะทำต้นไม้ด้วยแล้วก็ จะทำมันอยู่ใบไม้นะครับ ส้มมันก็ตกมานะครับว่าจะลูกอะไรคุณก็สามารถคิดมาคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ ผมก็กำลังทำเล็ดอันนั้นก่อนนะครับ ซึ่งมันตกใส่ใบไม้ใบไม้ก็มันหน้าตาไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ นี่คือผลอะไรผมก็จะไม่
แอปเปิลเหรอ
อ่ะมันคือส้มไม่ใช่นี่ มันคือของที่คนนะครับปั้นเอาไว้นะครับแล้วก็เสียบมันคือเมล็ดนะครับเขาทำรูจากนั้นมันเขาเผลอทำตกมาตรงไม้ไม้และตรงนั้นก็มีหนอนอยู่พอดีเลยนะครับ มันคือทำให้ผมมีไอเดียนี้คิดขึ้นมาได้ นะครับ ผมก็จะลองสร้างต้นอยู่ นี่คือใบ มันมีแค่ดอกเดียวนะครับมันเลยมีแค่เดียวนะครับ สีนี้ใกล้หมด สีไหนที่ใกล้หมดก็พยายามอย่าใช้เยอะนะครับแต่ผมของผมต้องใช้จริงอ่ะ มันเลยจะหมดง่ายหน่อยนะครับสีมิ้นท์ แต่ ตอนนั้นครับมันผ่านเป็นหลายวันซึ่งต้นนี้นะครับมันคือต้นเห็ดนะครับ และตรงนี้มีคนทำตกเอาไว้นะครับต้นเห็ด มันก็มาเกิดนะครับ เพราะว่าเขาไว้ตรงใบใบไม้นะครับ เขาก็ทำรูไว้นะครับหนอนก็มาเดินนะครับเมล็ดที่เขาทำเอาไว้เขาก็เผลอทำตกนะครับ เห็ดต้น
อ่ะวางไว้ในมือ
เห็ดก็เลยหาเห็ดเห็ดเลยมาขึ้นนะครับเพราะเขาจะปลูกเห็ดกับใบไม้นะครับ
อืม
นี่ครับ แต่ เขาได้เอาเมล็ดเนี้ยอีกอันหนึ่งอ่ะมามาทำอีกลูกหนึ่งเดี๋ยวเขาจะเอาอีกเม็ดอีกเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนเมล็ดนะครับ
นี่เก็บก่อนไหมเดี๋ยวแข็ง
เดี๋ยวค่อยครับอันนี้อันนี้คือดอกของมันนะครับที่มันเป็นก้านๆนะครับ โอ้ มีคนเอาเมล็ดในนี้นะครับคนละอีกสีหนึ่งนะครับมาติดเอาไว้นะครับแต่เขาไม่ได้เอาก้านติดนะครับเขาเอาแบบนี้นะครับ เขาติดแบบนี้นะครับกับเห็ดนะครับ ก็เลยเป็นงี้นะครับแต่เนี้ยเขาเผื่อทำตกมันเลยตั้งเอาไว้ก่อนนะครับเพราะเขาจะ เอาไปติดตรงอื่นนะครับ ก็จะกลายเป็นหกอันนะครับเพราะผมจะลดให้มันเหลือหกอันนะครับ ไม่นั้นมันคลิปก็จะยาวเกินนะครับเพราะว่า มันยากอะครับมันก็ไม่ได้ยากแต่การตกแต่งมันอาจจะยากหน่อยนะครับ มันก็จะลังหาถุงอยู่ ไม่รู้จะสีนี้ผสมกับสีไหนต่ออ่ะเอาสีนี้
หืม ทำอะไร
เอาเอามันออกมาครับ มันเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายอยู่นะครับ
อ๋อแล้วทำเก็บไว้
แล้วผมก็จะเก็บใส่ในนี้นะครับ น้องก็พยายามนวดมันอยู่นะครับ
ดินเบามันต่างกับดินน้ำมันยังไงอะ orca
มันนิ่มกว่าครับ และเวลามันโดนมันก็จะแข็งแต่เนื้อด้านในมันยังนุ่มได้อีกครับ หรือว่าจะทำเอามาให้มันเป็นรูปร่างกลับเป็นสภาพรูปร่างเดิมก็ได้
ไม่ต้องไม่ต้องขยี้ขนาดก็ได้ ไม่ต้องขยี้ขนาดก็ได้ให้มันเป็นก้อนอย่างนั้นแหละ เนี่ยเดี๋ยวมันก็ขาด
อันนี้ก็จะเสร็จแล้วแหละ
อ่ะเอาเอาหนอนน้อยมาโชว์รวมๆไป
ตัวที่หนึ่งนะครับ สอง ยิบ ชิว ตาเขาสีเดียวกับตัวเขานะครับ ตัวนี้ ตัวใหญ่ แต่เขาเล็กไปหน่อย นี่ครับ ไม่ไม้ก็ไม่ค่อยอยากใส่ลายอะไรหรอกนะครับ ตัวก็บีบๆได้ แบบนี้ครับ เขามันใหญ่ไปหน่อยนี่ตัว ตัวสุดท้ายแล้ว นี่ตัวสุดท้ายแล้ว และผมก็จะมีคำถามตอบนะครับ คือผมจะใส่ภาพหนอนทั้งหกตัวนี้นะครับ แล้วก็จะใส่เปอร์เซ็นต์ว่า แล้วผมก็จะเขียนว่าอันไหนสวยสุดนะครับ นะครับ แต่เฉลยผมจะไม่พูดนะคะ เพราะว่าคุณก็ไปกดเองนะครับ อยู่ที่คุณว่าจะเลือกอะไรนะครับ นะครับ นี่คือหนอนตัวสุดท้ายที่ผมจะลง นี่ครับ วันนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย